สวัสดีครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับมื้อนี้ กินมะม่วงนำกันพี่น้อง มะม่วง ม่วงใหญ่นะครับ น้ำดอกไม้ เบิ่งเนื้อครับ เบิ่งเนื้อ อุ้ย ก็คือต้องกรีดก่อนนะครับ อ่ะ กินก่อน นะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย เบิ่งเนื้อมันพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เนื้อมะม่วง ซีมครับ ซีม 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 หวานหอม หวานหอมแฮงครับ บรรยากาศดีๆ นะครับมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมแฮงคักครับ หวานๆ เลยครับ ฉ่ำๆ หวานแฮงครับ บ่มีรสเปรี้ยวเลยนะครับ สุดยอด เรียบร้อยไปหนึ่งกีบ ตัวนี้ให้ไก่ ไป อีกฝ่ายหนึ่ง ลองเบิ่ง โอ้ย น้ำไหลเลย เอาแกนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แกนมัน สุดยอด หวานฉ่ำ ไป ให้ไก่ ตัวนี้จะกินแบบ ตัดครึ่ง ปอกเอาแบบนี้ได้เลยครับ นี่ นะฮะ นี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเนื้อมัน อุ้ย หวานกินกับข้าวได้เลย ช่วงนี้ ข้าวเหนียวมะม่วงกำลังฮิตว่าซั่น แต่ผมฝาดแต่มะม่วงอย่างเดียวเลย ข้าวเหนียวไม่ต้อง นะครับ บรรยากาศดีๆครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ก่อนลงนาเนาะ เป็นซีกนะครับ เบิ่งนี่ ปอกง่ายเลยครับ ปอกได้ว่าแม่นกล้วยครับ นี่ นี่ล่ะ สุดยอด ปอกออก บ่มีเนื้อติดเลย ไป หวานฉ่ำ หน่วยบักใหญ่ครับ เบิดคนเดียวเลยครับผม แซ่บแฮง ลมแฮงแน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้แบบ อยู่แบบ ริมทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ก่อนลงไฮ่ลงนานะครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ นี่ อยู่ริมนาเลยครับ ฝนตกแฮงแล้ว เหลือแต่เอาข้าวลง เอากล้าลงครับ บัดนี้ ก็ปลูกลงนะครับ ตกกล้า เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าครับ ปีนี้ นะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้อง คลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ